ทำไมจะต้องทำ J Plasma ควบคู่กับการดูดไขมันนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆมันไม่ได้จำเป็นต้องทำทุกเคสนะครับก็ผมแบ่งคนไข้เป็น3ระดับนะครับเคส ระดับแรกคือเป็นเคสที่ต้องทำนะครับก็คืออย่างเช่นเคสที่อายุเยอะหรือมีผิวหนังเกินค่อนข้างเยอะนะครับหรือว่าเคยท้องมาหลายๆหลายๆท้องและมีลูกหลายๆคนนะครับก็อันนั้นคือผมแนะนำให้ทำนะครับแต่สุดท้ายถ้าคนไข้ไม่มีงบก็อาจจะลองทำแค่ดูดไขมันก่อนก็ได้นะครับแต่เคสแบบนี้ผมจะฟันธงให้ทำเนาะส่วนประเภทที่2ก็คือทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ครับก็คือคนไข้อาจจะมีความหย่อนคล้อยบ้างแต่ว่าถ้าทำแล้วจะสวย perfect ไม่ทำก็ไม่มีปัญหาเคสแบบนี้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ก็อยู่ที่งบคนไข้นะครับถ้าเรามีงบเราก็ทำถ้าเราไม่มีงบก็ไม่ต้องทำนะครับส่วนเคสประเภทที่3คือไม่ต้องทำเลยผมก็จะแนะนำคนไข้ตรงๆว่าเคสแบบนี้ไม่ต้องทำนะครับ ทำไปก็อาจจะไม่ได้คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายแต่สุดท้ายถ้าคนไข้มีงบก็อาจจะทำอยู่ดีเนาะเหมือนอย่างบางคนแบบมีงบจริงๆเราขับโตโยต้าก็ได้แต่เราอยากจะขับเบนซ์เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าบางคนก็เลือกที่จะทำอยู่ดีนะครับ